กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว Cabal Infinite Combo ทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้พบกับผมช่อง Phanuwat x Combo นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนาะใครต้องการที่จะเติม Wallet Point นะครับเราสามารถเติมผ่านร้าน Pay to Win Top Up ได้เลยนะครับร้านนี้เติมเร็ว เติมสะดวกเติมปลอดภัย ร้านจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็แถมยังเติมได้โบนัสเพิ่มอีกด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถกดลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาอัปเดตทุกอย่างภายในตัวละคร Force Archer ที่ผมเล่นกันอยู่ละกันนะครับก็เกริ่นก่อนว่าตัวนี้สามารถ auto ดัน ใจเขียวได้ สิบสอง wave auto ดันปีกได้ auto ดันแมลง awake ได้ auto ได้หมดแล้วนะครับสำหรับตัวผมตอนนี้เนาะเดี๋ยวขออนุญาตเริ่มเป็นของสวมใส่ก่อนเลยละกันนะครับของสวมใส่เนี่ยผมใส่เป็นหูกาดเก้าสองข้างนะครับแต่ว่าไม่มี Chaos เนาะในอนาคตนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นหู def หกหรือไม่ก็เจ็ดตามงบประมาณนะครับ ประดับชิ้นแรกนะครับผมใส่เป็นคาเทเลียนบวกหกเนาะกำไรเจาะเกาะ option จะเป็นคีสอง Attack สิบสี่ แล้วก็ amp สี่นะครับมีเจาะเกาะ อีกข้างหนึ่งจะเป็นเจาะเกาะเหมือนกันนะครับข้างนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเป็น amp สองแล้วก็คีสองนะครับ แล้วก็ไปที่อาวุธนะครับอาวุธผมใส่เป็นธนู mithril นะครับ craft เป็น epic คีสิบหกนะครับยังไม่ได้ boost เลยสักขั้นเนาะแล้วก็เป็นคีสองช่องเจาะยัด Magic Attack อี เอ็กซ์ เจ็ดนะครับ มือนะครับผมเล่นเป็นมือซิกนะครับ amp สิบจัด เจาะยัด Magic Attack นะครับสามช่องแล้วก็ Extreme ห้าเนาะ หัวนะครับผมเล่นเป็น craft crit damage boost ตันเนาะยี่สิบนะครับแล้วก็ crit damage สองช่องแล้วก็ rate หนึ่งช่องเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ quest มันเดินก่อนเออ <laughs> ผมเปิดตัวในดันแมลงให้เห็นเนาะว่าผมสามารถลง auto งูได้แล้วนะครับสร้อยนะครับผมจะมีสองเส้นเนาะมีสร้อยสร้อยเอาไว้ลง war แล้วก็สร้อยเอาไว้ลงดันนะครับสร้อยลงดันเนี่ยผมจะใส่เป็นสร้อย damage ก็คือสร้อยงูทองนะครับเป็น max rate สี่แล้วก็ crit damage สี่ amp สี่นะครับชุดผมจะเป็น mithril นะครับ amp เจ็ดยัง boost ไม่ตันเนาะเป็น max rate หนึ่งช่องนะครับ Extreme ห้า แหวนนะครับเราใส่เป็นแหวนแมลง awake หนึ่งวงนะครับแหวน crit damage สองบวกแปด หนึ่งวงนะครับแหวน Tempus บวกเจ็ดนะครับแหวน luck สองบวกเจ็ดนะครับสำหรับแหวนผ่านต่อไปรองเท้าครับรองเท้าเราเป็นเล่นเป็นซิกนะครับเป็นซิก amp สิบ boost ตันเนาะแล้วก็มี magic amp ในรูนะครับเจาะสองช่องนะครับ Extreme ห้าเป็น แอล สิบเก้าเนาะสำหรับรองเท้านะครับบวกสิบหก อาวุธข้างซ้ายนะครับเราเล่นเป็น Palladium Crystal นะครับก็เล่นเป็น craft crit damage ยี่สิบก็คือ boost ตันนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นคีสองช่องเจาะยัด Magic Attack Extreme เจ็ดนะครับ Effector เนาะเริ่มจาก Ruby ก่อน Ruby นะครับเราบวกเจ็ดนะครับ Emerald บวกแปดนะครับแล้วก็ Diamond บวกแปดแล้วก็ Sapphire บวกแปดนะครับ Charm เป็น Charm Amber บวกสิบนะครับมอเตอร์ไซค์ พี ดับเบิลยู บวกสิบห้า Extreme เจ็ดนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ผ้าคลุมไดเฟมเสกนะครับขัดเสกบวกสิบทาริสบวกห้าขนทองบวกแป๊บหนึ่งให้ quest ก่อน <laughs> แล้วก็ขนทองบวกแปดนะครับแล้วก็ขนเงินบวกสิบเนาะสำหรับของสวมใส่ จะประมาณนี้แล้วเราก็จะมีเป็นสร้อยดีซิตเอาไว้สลับใส่ตอนลง war เนาะก็จะประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็น costume นะครับ costume ตัวละครผมเนาะเสื้อจะเล่นเป็นคิคิแอมนะครับงบไม่เยอะก็เล่น damage ไปก่อนนะครับอนาคตก็ค่อยๆเป็นค่อยเปลี่ยนเป็น max max rate ก็ได้นะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับก็สุ่ม off เอาใช้ผ่านๆนะครับ epic เป็นกันเจาะเกราะยี่สิบ แล้วก็เจาะกันคีสี่เนาะและแล้วก็ defense ยี่สิบ defense rate ห้าสิบนะครับสำหรับคอสมอไซค์คอสปีกนะครับเล่นเป็นเลือดสองช่องแล้วก็ defense หนึ่งช่องนะครับของสวมใส่ประมาณนี้ต่อไปไปเริ่มที่เลเวลปีกนะครับเลเวลปีกตัวละครผมตอนนี้จะอยู่ที่ห้าสิบน้อยมากเหตุผลที่มันน้อยเพราะว่าธนูผมเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ damage เบามากแล้วมัน auto ดันปีกไม่ค่อยได้นะครับเพิ่งจะมา auto ได้เร็วๆนี้นี่เองนะครับก็เลยเพิ่งดันเวลมาเนาะก็จะเป็นปีกเลเวลห้าสิบนะครับแล้วก็อัพสองช่องแบบนี้เลยได้คีสอง normal damage สองแล้วก็ add damage สี่นะครับสำหรับ skill ปีก แล้วก็ merit นะครับ merit point ผมอัพมาประมาณนี้แล้วมีแต้ม merit อยู่ทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า นะครับอัพประมาณนี้ แล้วก็ สัตว์เลี้ยงเนาะสัตว์เลี้ยงผมตอนนี้อยู่ที่เลเวลสิบเก้านะครับช่องแรกช่องหนึ่งถึงสิบก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็จะเป็น crit damage สองนะครับ max rate หนึ่ง rate หนึ่งแล้วก็ all attack สิบนะครับผมจะเอาแค่ damage เนาะส่วนต่อไปหน้าที่สองนะครับเป็นหน้า สิบเอ็ดถึงยี่สิบ เนาะก็จะเป็น amp หนึ่ง attack หนึ่งนะครับแล้วก็เจาะกันคีสอง อ่าแล้วก็ dex int อย่างละหนึ่งนะครับแล้วก็เจาะกัน damage reduction อีกหนึ่งนะครับเป็นค่า damage นะครับประมาณนี้สำหรับสัตว์เลี้ยง ก็ ส่วนตัวผมน่าจะประมาณนี้อ้อ status มีคนถามเรื่อง status บ่อยนะครับ status ผม strength ผมอัพอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ int ผมอัพอยู่ที่เก้าร้อยสาม dex ผมอัพที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับตรงนี้ผมอัพตามสมุดด้วยเนาะเพราะว่าสมุดใน Cabal เนี่ย มันมีค่า dex ให้เยอะนะครับค่า int ให้เยอะเราก็รีตาม stat ที่สมุดเรามีด้วยนะครับแต่ว่าทุกคนไม่ใช่ว่าอัพตามผมได้นะไม่ใช่เนาะอยู่ที่ทำสมุดด้วยละกันเนาะวันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับของสวมใส่แล้วก็ของทั้งตัวผมเนาะ ซี พี เราอยู่ตอนนี้อยู่ที่ถ้าใส่เซต damage เนาะก็จะอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับแต่ถ้าใส่สร้อยกันปึ้งก็จะขึ้นเป็น หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับก็ประมาณนี้สำหรับใครที่รอดูการเจริญเติบโตของตัวละครผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง X Combo ไว้ด้วยละกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากฝากสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเราไว้ด้วยละกันสำหรับร้าน Pay to Win Top Up วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ